หน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์วันนี้น้ำหนักข่าวไปอยู่ที่เรื่องของนายการุณใสงาม อดีตสวแกนนำพันธมิตร ที่ยอมทนนั่งขังตัวอยู่ในรถนานกว่า ยี่สิบห้า ชั่วโมง เพื่อปฏิเสธรับทราบข้อหาคดีปิดสนามบิน และข่าวกลุ่มคนเสื้อแดงต่อต้านดาราสาวคนดังตั๊ก-บงกชหลังเจ้าตัวโพสต์ข้อความใน เฟซบุ๊ก ในทำนองซ้ำเติมการเสียชีวิตของอากง เริ่มกันที่หน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐพาดหัวข่าวใหญ่เรื่องตั๊ก-บงกชว่าแดงด่าทอขับไล่ตั๊ก-บงกชหนีตายกองถ่ายโดยกลุ่มเสื้อแดงกว่าครึ่งร้อยรวมตัวต่อต้านด่าทอขับไล่นางเอกสาวขณะไปถ่ายทำภาพยนตร์ที่พัทยาจนต้องเพ่นหนีกระเจิงส่งผลให้การถ่ายทำต้องล่มกลางคันส่วนพาดหัวข่าวรองเป็นเรื่องนายการุณใสงามอดีตสวบุรีรัมย์และแกนนำพันธมิตรไม่ยอมรับทราบข้อกล่าวหานำมวลชนปิดสนามบินสุวรรณภูมินั่งยื้ออยู่ในรถของตัวเองนานกว่า ยี่สิบห้า ชั่วโมงทำเอาตำรวจหัวปั่นต้องลากรถจากบุรีรัมย์เข้ากรุงเทพมาถึงกองปราบยังดื้อไม่ยอมลงจากรถตำรวจต้องแก้เกมขอศาลออกหมายค้นและให้ช่างกุญแจมาเปิดประตูถึงเอาตัวออกมารับทราบข้อกล่าวหาได้สำเร็จและข่าวปรับครม.โดยนายกปัดถูกบ้านเลขที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดบีบให้เร่งปรับครม.ด้านยงยุทธวิชัยดิษฐ์ย้ำไม่มีใครบีบบังคับนายกได้ขณะที่กลุ่มคนเสื้อแดงจัดพิธีสวนสนามรำลึกเสแดงครบวันตายสองปีขณะที่หน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์ Daily News นำเสนอข่าวเรื่องนายการุณใสงามเป็นประเด็นพาดหัวข่าวใหญ่โดยระบุว่าใช้ไม้แข็งลากการุณลงจากรถหลังขังตัวกว่า ยี่สิบห้า ชั่วโมงส่วนกรณีตั๊ก-บงกชเจ้าตัวไม่ว่าถูกเสื้อแดงพัทยาป่วนกองถ่ายขอตำรวจดูแลถ่ายหนังต่อนอกจากนี้ Daily News ยังเสนอข่าวเรื่องสินค้าราคาแพงโดยรัฐมนตรีพาณิชย์เตรียมเสนอครม.คุมราคาข้าวแกงอาหารตามสั่งสองเดือนคาดอีกสิบสี่วันผักขายราคาปกติขณะที่ดุสิตโพลชี้รัฐบาลเด่นเรื่องขึ้นเงินเดือนและค่าแรงแต่ราคาสินค้าเอาไม่อยู่ข่าวปรับครม.พรรคเพื่อไทยออกกฎเหล็กห้ามสสวิจารณ์รัฐมนตรีและเพื่อนร่วมพรรคผ่านสื่อหวั่นทำให้ภาพลักษณ์รัฐบาลเสียหายมากันที่หน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์มติชนกับข่าวนายการุณใสงามนั่งขังตัวเองอยู่ในรถปัดรับข้อหานำมวลชนปิดสนามบินข่าวพรรคเพื่อไทยประกาศกฎเหล็กพรรคห้ามสมาชิกวิจารณ์รัฐมนตรีและคนในพรรคออกสื่อเตรียมใช้โครงสร้างใหม่ซอยพื้นที่ห้าภาคสิบเก้าโซนส่งรัฐมนตรีคุมอ้างดูแลประชาชนขณะที่นายกปัดตอบกรณีข่าวถูกสมาชิกบ้านเลขที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดกดดันปิดท้ายกันที่ Post Today กับข่าวสินค้าราคาแพงโดยกระทรวงพาณิชย์นัดหารือผู้ผลิตสินค้ากว่าสองร้อยรายสิบห้าพฤษภาคมนี้หวังกล่อมให้ตรึงราคาสินค้าถึงสิ้นปีแลกลดราคาพลังงานช่วยสามเดือนขณะที่หกรัฐมนตรีเดินสำรวจตลาดพบส่วนใหญ่ราคายังปกติส่วนราคาสูงก็มีแนวโน้มจะลดลง กลับมาติดตามข่าวหน้าหนึ่งได้ที่นี่กับ bangkokvoice ดอท คอม ค่ะ